สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดลาบเป็ดนะครับ นี่ก็เป็นหนังครับ เฮาก็เกี่ยวไปนะครับ หนังเป็ดนะครับที่แลกมานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อที่เฮาสับแล้วเอามาลวนไว้ครับ ก็ยังบ่ได้สุกดีนะครับ เนื้อเป็ดเฮาก็เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ ให้มันมันออก ให้มันตึง ให้มันบ่ได้ให้กรอบหรอกครับ สูตรนี้ ถ้าใส่กระเทียมเลยครับ ดับกลิ่นสาบไปนะครับ กำลังได้ที่แล้วครับ ต่อไปเฮาก็จะเอาน้ำที่รวนเป็ดเนี่ยมาเทใส่ครับ นี่คนๆๆ เคี่ยวๆครับ นี่เห็นบ่ มันจะมีความนุ่มละมุน นี่ครับ เคี่ยวไปครับ อย่าให้มันเดือดครับ มันจะเป็นฟอง นี่ครับ เคี่ยวไป เคี่ยวไปครับ นี่ครับ กำลังได้ที่แล้ว เฮาก็เอามาเทใส่เนื้อที่รวนครับ นี่ เทลงไป แล้วก็คนครับ บาดนี้เนื้อเป็ดมันก็สิเริ่มสุกขึ้นไปอีกขั้นตอนหนึ่งครับ ถิ่มไปมันก็สิสุกเลย นี่ครับ นวลๆครับ นิ่มๆ อันนี้บ่แม่นเป็ดบ้านนะครับ เป็นเป็ดซื้อมาจากห้างครับ บ่มีเครื่องในนะครับผม ครับ มา เดี๋ยวเฮามาปรุงเลยครับ ใส่ใบมะกรูดซอยนะครับ ต้นหอมผักชีอิหยังต่างๆ ใส่ลงไปครับ ที่เฮาซอยไว้นะครับ แล้วแต่ผู้มัก ผงนัวครับ ตามด้วยพริกป่นครับ ใส่ไป จวดๆ ตามด้วยข้าวคั่วครับ หอมๆ นี่ ใส่หลายๆ บีบบักนาวบาดนี้ กะบ่ได้เปรี้ยวมากนะครับ เอาแบบนวลๆ รสชาติกลมกล่อมนะครับ เปรี้ยวนิดนัวหน่อยนะครับ น้ำปลา นี่ใส่ไปครับ คนบาดนี้ คนให้มันเข้ากันซะก่อน แล้วซิมเบิ่ง ขาดหยังก็ค่อยๆเติมไปนะครับ นี่ครับ หน้าตาของลาบเป็ดมันก็สิเบิ่งเนียนๆนวลๆนะครับ เวลาเฮารวนดีๆนะครับ นี่ครับ กำลังแบบชุ่มๆครับ ผมมักกินแบบนี้นะครับ แบบแห้งผมบ่มักครับ ผมว่ามันกินแล้วมันบ่เพลินครับ แต่กินแบบนี้มันจะเพลินนำ มีน้ำให้จ้ำ มีน้ำให้ได้ซดแหน่ คลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ อ้าว เติมผงนัวลงไป เอาผักไปอีกหน่อยหนึ่งครับ อันได้แน่นครับ อ้าว ข้าวคั่วอีกหน่อยหนึ่งครับ อ้าว คนบาดนี้ <coughs> น่าจะได้ที่แล้วล่ะนี่ เบิ่งทรง เอาซิมเบิ่งจักหน่อยบาดนี้ เป็นจั่งใด ได้การบ่ อื้อหือ ละมุน เอาครับ เสิร์ฟครับ ตักใส่จานนะครับ แซ่บๆครับ สูตรนี้ก็เด็ดคือกันครับผม